เยลลี่นะครับ เยลลี่เกมมี่นะครับ เป็นรูปขวดนมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ สามสิบชิ้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามา เนี่ยมันจะมาเป็นขวดนมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย มาเป็นขวดนมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ เป็นรูปขวดนมมาเลยนะครับ เนี่ย จะเป็น เยลลี่เกมมี่หนืดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีไส้มาให้หรือเปล่า นี่ เป็นไส้แยมนะครับ สตรอเบอรี่นะครับ เนี่ย มีเนื้อแยมสตรอเบอรี่มาให้นะครับ น่ารักน่ารักเลยนะครับ มาเป็นขวดน่ารักแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเห็นแล้วอยากลองทานนะครับ ไปหาซื้อมาลองได้นะครับ